สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ วินาทีนี้ใครที่เกิดในราศีกรกฎขอให้หยุดทุกอย่างที่ทำอยู่แล้วมาฟังคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะนี่ไม่ใช่การทำนายดวงธรรมดาแต่มันคือการประกาศข่าวใหญ่ที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปตลอดกาล คำเตือนนะคะฟังแล้วอาจจะขนลุกฟังแล้วอาจจะใจสั่นเพราะมันคือเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ชนิดที่ว่าฟ้าสะเทือน สำหรับชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาเข้าใจเลยค่ะว่าเหนื่อยกันแค่ไหนหลายคนอาจจะรู้สึกท้อแท้กับการเงินที่ติดติดขัดขัดทำอะไรก็เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นโชคลาภที่เคยมีก็หดหายไปสวดมนต์ขอพรก็แล้วทำบุญก็แล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าทำไมฟ้าดินถึงยังไม่เห็นใจเราสักที แต่ดิฉันขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าเสียงคำอธิษฐานของคุณมันดังไปถึงฟ้าแล้วค่ะ ผลบุญที่คุณได้สร้างสมมา ความดีที่คุณได้ทำอย่างเงียบๆบัดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้ท่านกำลังจะประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีให้กับชาวกรกฎ ประตูแห่งโชคลาภที่เคยปิดสนิทกำลังจะถูกเปิดออก เทวดาประจำตัวของคุณกำลังจะทำงานอย่างหนักเพื่อดลบันดาลโชคก้อนใหญ่ที่ไม่เคยคาดคิดไม่เคยคาดฝันให้พุ่งตรงเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มันคือโชคที่มาจากฟ้าประทานโดยแท้เตรียมตัวจับเงินแสนเตรียมตัวรับเงินล้านได้เลยค่ะ ใครจะไปเชื่อเขาว่าอยู่ดีๆอาจจะมีเงินก้อนโต 100,000 บาทโอนเข้าบัญชีหรืออาจจะโชคดีถึงขั้นสุดถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงิน1 ล้านบาทแบบงงๆมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่มันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎจริงๆในช่วงนี้ค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่ดวงของคุณพุ่งแรงที่สุดในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภลอยและการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ เอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่าโชคลาภนี้จะมาจากทิศทางไหน เลขนำโชคของคุณคืออะไร และต้องทำบุญเสริมดวงอย่างไรเพื่อให้ได้รับโชคเต็มๆ 100% ดิฉันขอพลังจากทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์รับโชคใหญ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางโชคลาภ กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆให้กับคนอื่นแล้วบุญนั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่า กดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ และที่สำคัญที่สุดกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพราะดวงคุณอาจจะเปลี่ยนในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะได้แจ้งข่าวดีให้คุณทราบทันที และสำหรับท่านใดที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับทีมงานอยากจะร่วมทำบุญไปกับเราสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือขอบคุณที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะกำลังใจจากทุกท่านเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ลมใจให้เรามีพลังในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ เอาล่ะค่ะถ้ากดกันครบแล้วแสดงว่าทุกคนพร้อมแล้วที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน น้ำเสียงจริงจังมั่นคง มาเริ่มกันที่เรื่องสำคัญที่สุดที่หลายท่านรอคอยนะคะนั่นคือเรื่องการเงินค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎดิฉันขอบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจทางการเงินกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเงินตึงมือชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนเงินจนหัวแทบระเบิดทำคุณคนไม่ขึ้นให้ใครยืมเงินก็ไม่ได้คืนนั่นเป็นเพราะอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ที่เคยเล็งดวงชะตาของคุณอยู่แต่บัดนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภสติปัญญาและความสำเร็จกำลังจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อดวงชะตาของชาวกรกฎโดยจะส่องแสงมายังพระพลาภะหรือเรือนแห่งโชคลาภและรายได้โดยตรงนี้คือสัญญาณฟ้าที่ชัดเจนที่สุดว่าสภาพคล่องทางการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ารายรับจะไม่ได้มาจากทางเดียวอีกต่อไปแต่จะเหมือนมีท่อส่งเงินหลายๆท่อพุ่งตรงเข้ามาหาคุณทั้งจากงานหลักงานเสริมหรือแม้กระทั่งรายได้จากช่องทางออนไลน์การค้าขายต่างประเทศหรือการลงทุนที่เคยติดดอยไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาทำกำไรได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในมุมของอาจารย์ลักษณ์เรขานิเทศท่านจะฟันธงเลยว่านี่คือจังหวะที่เรียกว่าฟ้าเปิดทางรวย หนี้สินที่เคยกังวลจะค่อยๆคลี่คลายและปลดเปลื้องได้สำเร็จชาวกรกฎที่เคยลำบากจะกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง ผลบุญเก่าที่เคยสร้างสมมาจะส่งผลให้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องเงินทอง ส่วนในมุมของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะมองว่านี่คือช่วงเวลาทองของการเจรจาทางการเงินค่าการพูดคุยต่อรองเรื่องผลประโยชน์ค่าตอบแทนหรือการขอสินเชื่อต่างๆจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายขอเพียงแค่คุณเตรียมข้อมูลให้พร้อมและมีความมั่นใจ ดังนั้นขอให้ชาวกรกฎทุกคนเตรียมสมุดบัญชีของคุณให้พร้อมนะคะเพราะยอดเงินกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่คุณต้องยิ้มออกมาได้อย่างแน่นอนค่ะ 2. ด้านการงาน น้ำเสียงเชื่อมั่นมีพลัง สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎนะคะนี่คือช่วงเวลาแห่งการพลิกฟื้นคืนบัลลังก์อย่างแท้จริงค่ะหลายปีที่ผ่านมาชาวกรกฎจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญกับสภาวะการทำงานที่น่าอึดอัดใจทำดีเสมอตัวทำผิดโดนตำหนิถูกบดบังรัศมีหรือต้องทำงานหนักเกินกว่าผลตอบแทนที่ได้รับแต่ขอให้คุณจงทนอีกเพียงนิดเดียวค่ะเพราะดาวการงานกำลังจะโคจรมาอยู่ในจุดที่ทรงพลังที่สุด อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะหรือภพแห่งการงานนั้นถือเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดใครที่ทำงานประจำอยู่มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่สามารถสร้างชื่อเสียงและผลงานให้คุณเป็นที่ประจักษ์ศัตรูหรือคนที่เคยอิจฉาริษยาจะแพ้ภัยตัวเองไปและจะไม่มีใครสามารถมาขวางทางความสำเร็จของคุณได้อีกต่อไป หมอช้างจะแนะนำว่านี่เป็นจังหวะที่ดีอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการย้ายงานหรือเปลี่ยนสายงานเพราะคุณจะได้งานใหม่ที่ถูกใจมีสภาพแวดล้อมที่ดีและให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการการดูแลการศึกษาหรือสาธารณสุขจะโดดเด่นเป็นพิเศษส่วนโหรักท่านจะฟันธงดังๆเลยว่าบุญเก่าหนุนนำกรรมดีจัดสรรความดีและความสามารถที่เคยทำไว้จะปรากฏแก่สายตาผู้บังคับบัญชาฟันธงว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวความสำเร็จ ท่านจะย้ำว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ต้องกล้าที่จะแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่อย่ามัวแต่เจียมเนื้อเจียมตัวเพราะนี่คือโอกาสทองที่ฟ้าประทานมาให้แล้วจงลุกขึ้นมาแสดงฝีมือแล้วทุกคนจะต้องหันกลับมามองคุณด้วยความชื่นชมและยอมรับนับถือค่ะ 3. ด้านโชคลาภ น้ำเสียงตื่นเต้นมีความหวัง มาถึงเรื่องที่ทำให้หัวใจเต้นแรงที่สุดนั่นคือเรื่องของโชคลาภถ้าชาวราศีกรกฎครับโปรดฟังทางนี้ให้ดีๆเพราะประตูแห่งโชคลาภที่ไม่เคยเปิดกว้างสำหรับคุณมานาน บัดนี้กำลังจะถูกเปิดออกจนสุดบานพลังของดวงดาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงฉับพลันได้โคจรเข้าสู่เรือนสุภะซึ่งหมายถึงความสำเร็จและความโชคดีจากแดนไกลนี่คือการโคจรที่ส่งผลโดยตรงต่อโชคลาภแบบไม่คาดฝัน โชคลาภของชาวกรกฎในช่วงนี้จะไม่ได้มาจากแค่การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวแต่มันจะมาในรูปแบบของลาภลอยที่มาจากฟ้าประทานโดยแท้หมอช้างมักจะให้คำแนะนำว่าโชคของคุณผูกพันอยู่กับเรื่องของบ้านและรถค่าให้สังเกตเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถของคุณให้ดีๆหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลการไปต่างประเทศหรือตัวเลขจากเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกลนำมาให้จะเป็นเลขที่ให้คุณอย่างน่ามหัศจรรย์นอกจากนี้เซนส์หรือลางสังหรณ์ของคุณจะแม่นยำเป็นพิเศษในช่วงนี้ ในขณะที่อาจารย์ลักษณ์จะเน้นย้ำไปที่พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านจะฟันธงว่าเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือโดยเฉพาะพญานาคราชหรือเทพที่เกี่ยวกับสายน้ำกำลังจะดลบันดาลโชคก้อนใหญ่ให้ ความฝันของคุณในช่วงนี้จะเป็นเหมือนการบอกใบ้จากเบื้องบนฝันเห็นผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วฝันเห็นพญานาคหรือฝันเห็นตัวเลขแปลกๆขอให้จดจำไว้ให้ดีเพราะนั่นคือรหัสสลับสู่ความร่ำรวยดังนั้นช่วงนี้หากมีโอกาสให้หาเวลาไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำแล้วอธิษฐานขอโชคลาภดูนะคะไม่ แน่ว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปที่ได้จับเงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ค่ะ 4. ด้านความรัก น้ำเสียงนุ่มนวลอบอุ่น สำหรับเรื่องของความรักนะคะชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของหัวใจเป็นอย่างมากและข่าวดีก็คือดวงดาวแห่งความรักกำลังจะส่องสว่างสดใสให้กับคุณแล้วค่ะที่ผ่านมาหลายคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันมีปากเสียงกันบ่อยในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือรู้สึกห่างเหินกันไปบ้างนั่นเป็นเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เคยบั่นทอนความสัมพันธ์แต่ตอนนี้เมฆหมอกร้ายกำลังจะจางหายไปแล้วค่ะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วนี่คือช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์ค่าพลังของดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีจะช่วยปรับจูนหัวใจของคุณและคนรักให้กลับมาตรงกันอีกครั้งความรักความเข้าใจจะกลับคืนมาบรรยากาศในบ้านจะอบอุ่นและมีความสุขมากขึ้นเป็นจังหวะที่ดีในการชวนกันไปทำบุญหรือเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเติมความหวานให้แก่กันและกันปัญหาเก่าๆที่เคยค้างคาใจจะถูกสะสางและได้รับการให้อภัย ส่วนคนโสดเตรียมตัวสละโสดได้เลยค่ะหมอช้างจะบอกว่าเสน่ห์ของคุณจะแรงมากเป็นพิเศษในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตมากมายแต่ที่โดดเด่นคือมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่มาจากแดนไกลการเดินทางจะนำพาเนื้อคู่มาให้พบเจอในขณะที่อาจารย์ลักษณ์จะฟันธงว่าบุพเพสันนิวาสทำงานแล้ว คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักแท้ที่รอคอยเป็นความรักที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเป็นคู่บุญคู่บารมีที่จะมาเกื้อหนุนกันและกันไปสู่ความสำเร็จแต่ท่านจะย้ำว่าให้ดูให้ดีๆใช้เวลาศึกษากันไปอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจแต่ดวงชะตาได้กำหนดแล้วว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ดีอย่างแน่นอนค่ะขอให้เปิดหัวใจของคุณให้พร้อมรับความรักดีๆที่ กำลังจะเข้ามานะคะ 5. ด้านการทำธุรกิจ น้ำเสียงหนักแน่นน่าเชื่อถือ มาถึงชาวกรกฎที่เป็นเจ้าของกิจการหรือกำลังคิดจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะดิฉันขอบอกว่านี่คือปีทองของคุณเลยค่ะดาวการลงทุนและดาวแห่งความสำเร็จกำลังโคจรมาเกื้อหนุนดวงชะตาของคุณอย่างเต็มกำลังจากที่เคยรู้สึกว่าธุรกิจเงียบเหงายอดขายไม่กระเตื้องหรือเจอคู่แข่งตัดราคาตอนนี้กระแสลมได้เปลี่ยนทิศทางมาเข้าข้างคุณแล้วค่ะ อิทธิพลของดาวราหูที่โดดเด่นจะส่งผลดีอย่างยิ่งต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์การทำคอนเทนต์การตลาดดิจิทัลหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดและสร้างผลกำไรให้คุณได้อย่างมหาศาลหมอช้างจะแนะนำว่าให้หันมาโฟกัสธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกหรือสินค้าที่มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครจะเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากและยังเป็นช่วงที่เหมาะกับการขยับขยายสาขาหรือหา partner ทางธุรกิจใหม่ๆที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ทางด้านอาจารย์ลักษณ์ท่านจะมองลึกลงไปถึงเรื่องของ connection และบารมีถ้าท่านจะฟันธงว่าผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนลูกค้าเก่าจะกลับมาอุดหนุนและจะมีการบอกต่อแบบปากต่อปากจนธุรกิจของคุณโด่งดัง ท่านมองว่านี่เป็นผลจากความซื่อสัตย์และการบริการที่ดีที่คุณได้ทำมาตลอด มันจะส่งผลให้คุณได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและคู่ค้าอย่างท่วมท้นนอกจากนี้ท่านยังแนะนำให้จัดฮวงจุ้ยร้านค้าหรือออฟฟิศให้ดีโดยเฉพาะการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานดีๆและเรียกทรัพย์เข้าสู่ธุรกิจของคุณอย่างไม่ขาดสายนี่คือจังหวะที่ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนแล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณเคยฝันไว้จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน น้ำเสียงลึกลับตื่นเต้นสุดขีด เอาล่ะเข้ามาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนตั้งตารอคอยเรื่องของโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านสำหรับชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะดิฉันขอย้ำตรงนี้อีกครั้งนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่เป็นเรื่องที่ดวงดาวกำลังบ่งชี้อย่างชัดเจนที่สุดพลังของดาวราหูที่โคจรในตำแหน่งสุภะผสานกับพลังของดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งวิญญาณและสิ่งลี้ลับที่กำลังทำมุมพิเศษกับดวงชะตาของคุณมันคือการเปิดประตูมิติแห่งโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี โอกาสในการถูกรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเงินแสนหรือทะยานไปถึงหลักล้านบาทนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากสำหรับชาวกรกฎในช่วงนี้ค่ะโชคของคุณไม่ได้มาแบบธรรมดาแต่มันจะมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันมาแบบปาฏิหาริย์อาจารย์ลักษณ์จะฟันธงเสียงดังเลยว่าเทวดาเปิดทางให้รวยมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีใหม่แบบฉับพลันทันทีฟันธง ท่านจะย้ำว่าลางสังหรณ์ของคุณคือเข็มทิศนำทางสู่ขุมทรัพย์ความฝันในช่วงใกล้รุ่งสางหรือภาพแวบที่เห็นในใจจะมีความแม่นยำสูงมากจงเชื่อในเซนส์ของตัวเองให้มากที่สุด ในขณะที่หมอช้างจะชี้เป้าไปที่ตัวเลขมงคลที่อยู่รอบตัวคุณค่ะท่านจะแนะนำให้มองหาเลขจากเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุในบ้านคำพูดของเด็กๆหรืออายุของญาติผู้ใหญ่ที่เคารพรักอาจเป็นเลขที่นำโชคก้อนโตมาให้คุณนอกจากนี้เลขที่ได้จากการเดินทางไปทำบุญหรือเลขจาก CMC ที่วัดศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะวัดเก่าแก่ริมน้ำจะให้คุณอย่างน่าทึ่งให้คุณลองนำตัวเลขเหล่านี้มาสลับจับคู่กันดูไม่แน่ว่าชุดตัวเลขสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านอาจจะอยู่ในมือของคุณแล้วก็ได้ขอเพียงแค่คุณมีบุญสัมพันธ์ถึงและดวงชะตาเปิดรับอย่างเต มอที่เงินล้านก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะความรวยกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว 7. ด้านชีวิต น้ำเสียงสุขุมมองภาพรวม เมื่อเรามองภาพรวมในด้านชีวิตของชาวราศีกรกฎทั้งหมดแล้วนั้นดิฉันสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเกิดใหม่อย่างแท้จริงค่ะเปรียบเสมือนท้องฟ้าหลังพายุฝนที่ยาวนานบัดนี้สายรุ้งที่งดงามกำลังทอแสงเจิดจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทุกมิติของชีวิตกำลังจะถูกยกระดับขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยรุมเร้าคุณมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่ฝืดเคืองการงานที่ไม่ก้าวหน้าความรักที่ไม่สมหวังหรือสุขภาพที่ย่ำแย่ปัญหาเหล่านั้นกำลังจะคลี่คลายและสลายหายไปพลังงานด้านบวกจากดวงดาวโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์จะเข้ามาช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปและนำพาโอกาสใหม่ๆเข้ามาแทนที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้นมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมขึ้นในการแก้ไขปัญหาและมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้เพื่ออนาคตของตัวเองอีกครั้ง โหรักท่านจะมองว่านี่คือผลแห่งกรรมดีที่คุณได้สร้างสมมาบัดนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทนแล้วความอดทนความดีและความกตัญญูที่คุณมีจะเป็นเกราะป้องกันภัยและเป็นพลังหนุนนำให้ชีวิตของคุณพบเจอแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในขณะที่หมอช้างจะมองในมุมที่ว่านี่คือจังหวะที่ชีวิตจะมีความสมดุลมากขึ้นคุณจะสามารถจัดสรรเวลาให้กับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวและเรื่องส่วนตัวได้อย่างลงตัวมากขึ้นความเครียดที่เคยสะสมจะลดน้อยลงส่งผลให้สุขภาพกายและสุขภาพใจดีขึ้นตามไปด้วยเรียกได้ว่าชีวิต ของชาวกรกฎนับจากนี้ไปจะเป็นชีวิตที่มีแต่ความสว่างไสวมีความหวังและมีแต่รอยยิ้มขอให้คุณจงใช้ช่วงเวลาที่ดีนี้ในการสร้างบุญกุศลต่อไปแล้วความสุขที่ยั่งยืนจะเป็นของคุณไปตลอดกาลค่ะ 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา น้ำเสียงท้าทายแต่มีหลักการ สุดท้ายเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของการเสี่ยงโชคชะตาค่ะคำว่าเสี่ยงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพนันขันต่อแบบไร้สติแต่หมายถึงการกล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณไปตลอดกาลและสำหรับชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณกำลังบอกว่านี่คือจังหวะที่ต้องกล้าเสี่ยง ตามหลักโหราศาสตร์เมื่อดาวใหญ่ๆอย่างดาวพฤหัสบดีและดาวราหูโคจรมาให้คุณในตำแหน่งที่ทรงพลังพร้อมๆกันมันคือสัญญาณว่าชะตาฟ้าเปิดให้คุณแล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่าปกติหลายเท่าตัวไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงลงทุนในธุรกิจใหม่ที่คุณใฝ่ฝันมานานการเสี่ยงซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อเก็งกำไรหรือแม้แต่การเสี่ยงที่จะลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำตามความฝันของตัวเองดวงดาวกำลังส่งเสริมให้คุณกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน หมอช้างจะแนะนำว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเช่นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีหรือกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศจะให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นพิเศษในช่วงนี้แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อนไม่ใช่การเสี่ยงแบบหลับหูหลับตาส่วนโหรักท่านจะฟันธงเลยว่าดวงมาแล้วต้องกล้า คนไม่กล้าคือคนไม่รวยฟันธงท่านมองว่านี่คือจังหวะที่ต้องใช้สัญชาตญาณนำทางควบคู่ไปกับข้อมูลที่มีอยู่ถ้าในใจคุณรู้สึกว่าใช่หรือต้องทำก็ขอให้ลุยไปเลยเพราะพลังแห่งดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังหนุนหลังคุณอยู่ความกลัวคืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะขวางกั้นคุณจากความสำเร็จและความร่ำรวยในครั้งนี้ดังนั้นจงสลัดความกลัวทิ้งไปแล้วจงกล้าที่จะเดิมพันกับโชคชะตาของตัวเองดูสักครั้งเพราะผลลัพธ์ที่รอคุณอยู่นั้นมันยิ่งใหญ่และคุ้มค่าเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้อย่างแน่นอนค่ะ ท้ายคลิปนี้ ขอให้พลังแห่งความรักความอบอุ่นและการปกป้องจากจักรวาลอบอุ้มชาวราศีกรกฎทุกท่านให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความสุขความสมหวังและความสงบในหัวใจการงานขอให้ราบรื่นก้าวหน้าอย่างมั่นคงได้โอกาสที่ดีได้พบเจอผู้คนที่พร้อมให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จการเงินขอให้มั่งคั่งมั่นคงเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาด มือพร้อมโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาอย่างต่อเนื่องความรักขอให้เต็มไปด้วยความเข้าใจการดูแลเอาใจใส่และความผูกพันที่ลึกซึ้งสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจปลอดภัยจากโรคภัยและพลังลบใดๆและขอ ให้ทุกความฝันและความตั้งใจของคุณค่อยๆกลายเป็นจริงอย่างงดงามเหมือนแสงของดวงจันทร์ที่คอยส่องนำทางให้ชีวิตจากนี้ไปทุกเส้นทางของราศีกรกฎจะเปี่ยมด้วยรอยยิ้มความอบอุ่นและโชคดีอย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะ